มื้อนี้ย่าง เก็บเห็ดเผิ้งฝรั่งเศส หน้าหนาว สิได้บ่เด้อค่ะ เบิ่ง สิได้จักดอก ไปดูในตะกร้านางนะคะ ว่ามีเห็ดเยอะไหม <laughs> นี่ป่านี้ ฮะ ได้ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว หามันได้เต็มตา โอ้ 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 เออ นะ ขวัญจิต ขวัญ ขวัญ
สองดอกนะคะ
เอาตัดแม่
ตัดดอก
ตัด เออ ตัด
เฮ้ย นั่งแบบสวยว่ะ
โชว์ด้วย โชว์หน้า <laughs> อีกดอก <laughs> อ่ะ เอาคนตัดกับคนถ่ายหารด้วย <laughs> ต้องหารให้คนถ่ายด้วยนะ
ชึ้ง
โอ้ my god
ใหญ่มาก
เอาเด้อ เห็ดฝรั่งเศสเด้อ เด้อค่ะ เด้อ นี่เด้อ มาเบิ่งเด้อ ปาติโท ข่อย
ข่อยสิท่าแต่
<laughs> ข่อยสิฆ่าถ่าย ข่อยบ่ได้เห็ดนำเพิ่น ไปก่อนเด้อ <laughs> กลับมาใหม่นะคะ ไปเก็บแล้วก็จะมาถ่ายใหม่ โอเค บ๊ายบาย เก็บเห็ด โอ้ย งามคักเห็ดค่ะ ถ้าเบิ่งสิเอาใส่ตะกร้านะคะบัดนี้
สวย
โอ้ my god
อ่ะ เก็บให้นะ
เก็บด้วย เก็บให้ใส่ถุงนี้ด้วย อ่ะ เอามาถุงนี้ <laughs> ถุงนี้นี่น่าสงสารมากเลยนะ
เก็บไว้ดอกนั้นด้วย นี่ไงดอกหนึ่งนี่ จีเตีย แม่นบ่
ไม่ใช่ ใส่ดอกใด
เออ นั่นแหละ แม่นบ่ นี่ไงดอกหนึ่ง
นี่หน่อยแท้ขวัญ หาเห็ดเคียค่ะ เคีย มันเรื่องมันสิเห็นบ่เด้อ
เห็นบ่
เออ เอาไฟฉายไหม <laughs> โอ้ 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 เบิ่ง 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 โอ้ย นั่น สองดอก ป๊าด ขวัญจิต มันเป็นพุ่มจังซี่แหม
ยาวเลยเนาะ
เออ บกไว้เนี่ย นี่ อันนี้ แม่ ดอก
ฉันบ่เห็น
ดอกนี้ปกไว้นะ นี่ มันน้อยโพด ไว้มันใหญ่ เออ หา